ครับผมวันนี้ทางเรามาแนะนำผู้ที่อยากได้สินค้าจากเกาหลีไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์เครื่องสำอางต่างๆถ้าเราแนะนำมาแนะนำซัพพลายเออร์สกินแคร์เครื่องสำอางจากเกาหลีในสิงคโปร์สำหรับผู้ค้าในไทยนะครับผม ก็อันดับแรกมาฟังก่อนว่าสิงคโปร์ทำไมถึงน่าสนใจ สิงคโปร์เป็นตลาดสินค้าพรีเมียมนะครับ สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศที่มีสินค้าหลากหลาย ทั้งสินค้าพรีเมียมก็คือสินค้าเกรดดี ที่ มีคุณภาพสูงและจะได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภค มีการจัดการสินค้าที่มีประสิทธิภาพ สิงคโปร์มีระบบโลจิสติกส์และการจัดการสินค้าที่มีประสิทธิภาพสูงทำให้การนำเข้าสินค้าจากสิงคโปร์สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว กฎหมายและข้อบังคับที่ชัดเจน สิงคโปร์มีกฎหมายและข้อบังคับเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกชัดเจน ซึ่งช่วยให้ผู้นำเข้าสามารถวางแผนและดำเนินการดำเนินการที่ต้องการได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ มีตลาดที่หลากหลาย สิงคโปร์เป็นจุดที่มีการติดต่อทางธุรกิจจากทั่วโลก สินค้าในสิงคโปร์จึงมีความหลากหลาย ผลิตภัณฑ์จากเกาหลีในสิงคโปร์อาจมีรุ่นหรือสูตรที่ไม่เหมือนใครและแตกต่างจากเกาหลีเอง ความน่าเชื่อถือ สิงคโปร์มีชื่อเสียงในเรื่องความเป็นมืออาชีพ และการให้บริการที่คุณภาพ ผู้จำหน่ายในสิงคโปร์ มักจะได้ มาตรฐานสูงกว่าที่อื่นนะครับ อ่ะคราวนี้ถ้าท่านสงสัยเรามาดูของต้นทุนมั่ง การสั่งจากสิงคโปร์กับเกาหลีต้นทุนแตกต่างกันยังไง มีหลายคนถามมานะครับผม ก็คืออันดับแรกต้องบอกราคาของราคา สินค้าของเกาหลีเองอะ ต่ำกว่าเนื่องจากเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศ และไม่มีค่าภาษีนำเข้าหรือขนส่งออกประเทศที่เป็นเข้ามา ค่าขนส่งโลจิสติกอันนี้ประเด็นสำคัญนะครับ การนำเข้าโดยตรงจากเกาหลีอาจมีค่าขนส่งที่สูงกว่า เนื่องจากมีระยะทางที่ไกลกว่าการขนส่งจากสิงคโปร์ และสิงคโปร์เร็วกว่าด้วย อาจมีความแตกต่างเรื่องภาษีนำเข้า แต่ว่าสิงคโปร์อ่ะ ถึงเขาจะมีภาษีนำเข้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็สามารถทำ จี เอส ที ย้อนคืนให้เราได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เผลอๆซัพพลายเออร์บางอย่างอ่ะ พอหะ พอรวมๆไปแล้วอ่ะ ในการส่งมาไทยอาจจะถูกกว่าเกาหลีโดยตรงด้วยครับ ที่ท่านจะดูว่าเกาหลีแพงกว่าเพราะว่าเขามีค่าขนส่งจากเกาหลีมาสิงคโปร์ แต่ถ้าเทียบระหว่าง จากสิงคโปร์มาไทยจากเกาหลีมาไทยอ่ะ เราเคยเทียบแล้วครับผลิตภัณฑ์อ่ะถ้ากลับจากสิงคโปร์รวมต้นทุนขนส่งด้วยถูกกว่าเยอะเลย เวลาการจัดส่ง การนำเข้าจากเกาหลีใช้เวลานานกว่า ซึ่งอาจส่งผลต่อความสามารถในการส่งมอบสินค้า ใช่ครับสิงคโปร์เร็วกว่าเพียงแค่อยากจะปิดตู้ทางเราเคยทำเวลาได้ดีสุดสิบวันนะครับและเวลาที่นานสุดก็จะประมาณสิบห้าวันแต่จากสิงคโปร์ถ้ามาทางเรือก็จะประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับผม ก็อันนี้เราแนะนำแหล่งซัพพลายเออร์นะครับอาลีบาบาสิงคโปร์ Global Source สิงคโปร์ Lazada สิงคโปร์ สิงคโปร์ Business นี่จะรวมเว็บไซต์ แล้วก็คำคำค้นหาครับ นี่รวมคำค้นหาใน Google ให้เลยเกาหลี skincare supplier in Singapore หรือว่าท่านต้องการหาสินค้าตัวอื่นของเกาหลี ท่านก็ใส่คำว่าซัพพลายเออร์แต่ว่าต้องมีคำว่าสิงคโปร์นะครับสำคัญ อันนี้ครับเรารวบรวมคำไว้ให้สี่ห้าคำ ส่วนการนำเข้าจากสิงคโปร์มาไทย ติดต่อเราได้ที่นี่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เราจะเป็นทำคลิปสินค้าจากประเทศต่างๆ ให้นะครับผม แล้วแล้วเราก็ยังมีรีวิวเว็บไซต์จากประเทศหลายประเทศเลยนะครับผม ก็เผื่อจะเจอสินค้าที่ลูกค้าที่ต้องการนะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ แล้วก็เออติดตติดต่อเราได้ที่นี่นะครับ ผมบอกไปแล้วนะ เกี่ยวแฟนเพจ Gitton Import Line Official แอท สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ